สวัสดีครับอาจารย์เจมส์รหัสชีวิต แปด จี เลขชีวิตดี แปด อย่าง วันนี้นะครับเรามาเจอกันในวันเสาร์ดีๆในที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งอาจารย์เจมส์ก็มีเลขรหัสชีวิตที่มากมายเหลือเกินนะครับเป็นหลายล้านล้านล้านนะครับที่สมอสมองส่องมาที่ ดี เอ็น เอ และก็จิตใจของอาจารย์เจมส์ที่อยากจะแบ่งปันและก็เปิดรหัสชีวิตในวันนี้นะครับรหัสชีวิตในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีขานวันเสาร์วันนี้นะครับรหัสชีวิตคือฐานะมั่งคั่งมั่นคงโภคทรัพย์มากล้นพอนะครับมากล้นพอนะครับวันนี้นะครับเรามีใบบุญของปีนักษัตริย์ที่จะเปิดแล้วก็ได้ฐานะที่มั่งคั่งมั่นคงโภคทรัพย์ที่มากพอนั่นคือปีแรกครับนั่นคือปีมะแมครับปีมะแมนะครับเป็นปีแพะทองเป็นปีแพะแห่งจักรพรรดิแห่งความร่ำรวยในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ปีมะแมสั่งได้บอกได้ว่าตอนนี้นะครับฐานะมั่งคั่งมั่นคงแล้วก็ร่ำรวยเงินนี้เข้ามาอย่างง่ายๆทำให้เกิดความมั่งคั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอย่างง่ายๆทำให้เกิดความมั่นคงฉะนั้นนะครับปีมะแมจะได้สิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นทันทีสิทธิลาภามหาโชคลาภนะครับก็คือพญานาคเก้าเสียนสามพิภพอาจารย์เจมส์ขอมอบให้เพื่อที่จะทำให้เร่งแรงรวยรุ่งเรืองแน่นอนสมบูรณ์ครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นปีนักษัตริย์ของอาจารย์เจมส์ที่อยากจะเปิดใบบุญของปี ละกาครับปีละกานะครับเป็นปีแห่งความโชคลาภของวันนี้ฐานะของปีละกานะครับแล้วก็สิ่งที่จะนำมาเพื่อสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า นี้นะครับในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีขานวันเสาร์นี้นะครับคนปีละกาได้ฐานะที่มั่งคั่งมั่นคงโภคทรัพย์มากพอนะครับในวันนี้อาจารย์เจมส์ขอมอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภให้คนปีละกามีความมั่งคั่งท่านพระศิวลีและก็พระยาครุฑทองคำจักรพรรดิแห่งความร่ำรวยที่จะมอบให้กับคนปีละกาในวันนี้ครับ ต่อมานะครับเป็นปีนักกษัตริย์ที่อาจารย์เจมส์ขอเปิดใบบุญ แปด จี ของปีนักกษัตริย์ฉลูครับปีฉลูนะครับเป็นปีนักกษัตริย์ที่ฐานะมั่งคั่งมั่นคงแล้วก็ร่ำรวยในวันนี้นะครับปีฉลูเป็นปีที่ให้ความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของฐานะโดยเฉพาะวันที่ สิบเก้า มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ วันเสาร์นี้นะครับ ปีฉลูคุณได้ทุกสรรพสิ่งที่คุณอยากจะได้ ฐานะมีความมั่งคั่ง ฐานะมีความมั่นคง แล้วก็โภคทรัพย์ที่มากพอนั่นเองนะครับ อาจารย์เจมส์นะครับมีสิ่งที่จะมอบให้นั่นคือณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภซึ่งเป็นอิทธิมงคลนะครับ พญานาคเก้าเศียรสามพิภพที่จะมอบให้กับปีของท่านในปีนี้นะครับ แล้วก็ปีฉลูเกิดขึ้นทันทีแน่นอน แล้วก็เร่งรวยแรงได้อย่างที่คุณตั้งใจนั่นเองนะครับ การที่เรามีฐานะที่มั่นคง การที่เรามีสิ่งที่มั่งคั่งนั้นนะครับโภคทรัพย์ในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจของเรานั้นนะครับ จะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างจะมีค่าก็ต่อเมื่อเรามีชีวิตอยู่ และก็สิ่งที่เราจะนำให้มีชีวิตอยู่นั้นนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่มีฐานะมั่งคั่ง มั่งมีมั่นคง ร่ำรวยทางโภคทรัพย์ทั้ง แปด อย่างแล้วก็ แปด จี นั่นเอง อาจารย์เจมส์รหัสชีวิต แปด จี นะครับ การให้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ครับ